สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JumeDIY นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์สิ่งประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับผู้ที่สนใจนะครับผู้ชมนักเรียนนักศึกษานะครับสำหรับการทำโครงงานนะครับ มอเตอร์อย่างนี้นะครับโดยใช้ NEMA 17 ตัวนี้ขับได้เต็มที่ 1.7 แอมป์ ผู้เล่นะครับผู้เล่เนี่ยรอกตัวนี้ 36 ฟันนะครับ ใช้ belt แบบ 2GT belt ความกว้าง 10 มิล แล้วก็จะให้มันแบกน้ำหนัก ตัวนี้คือหนักไม่มากนะครับเพราะว่า ส่วนมากเนี่ยผมใช้เฟรมตัวนี้เป็นอะคริลิกแผ่นอะคริลิกหนา 6 มิลนะครับแล้วก็ใช้อลูมิเนียมโปรไฟล์ 2020 แล้วก็มอเตอร์ หนักไม่ถึงครึ่งกิโลนะครับตัวนี้นะไม่ถึงครึ่งกิโล ในการดึงไอ้ตัวนี้นะฮะในการดึงเนี่ย ผมลองแล้วไม่ไหวนะครับลองแล้วน้ำหนักไม่ไหว นี่นะครับถ้าเลื่อนลงมันก็ ตามปกติแต่ถ้าเอาขึ้นเนี่ย ขึ้นไม่ไหว กำลังไม่พอนะครับ NEMA 17 1.7 แอมป์ เดี๋ยวดูแรงบิดนิดนึงนะครับแรงบิดไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ คือผมบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้มาวิจารณ์ว่ามอเตอร์มันไม่ดีนะครับ แต่คลิปนี้ต้องการแชร์ประสบการณ์นะครับเผื่อว่าใครก็ตามที่มาประกอบโครงสร้างลักษณะผมเนี่ยนะครับโดยการใช้ stepper motor NEMA 17 ในการดึงนะครับในการดึง มันจะมีแรงไม่ไหวนะครับ ที่ผมใช้มันจะเป็น ขนาดแรงบิด 42 นิวตันนะครับ 12 นิวตัน .cm ตัว 17HS 4401 4001 นะครับมันจะไม่ไหวแต่ถ้าเป็นการเคลื่อนที่ไปในแนวราบอย่างเงี้ยปกติ แต่ถ้าแนวดิ่งนะครับแกน Z อย่างเงี้ยมันจะดึงขึ้นไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็แชร์นะครับแชร์ประสบการณ์นะครับจะได้ไม่ต้องมาลองผิดลองถูกนะครับ เราต้องใช้มอเตอร์ที่มีแรงบิดมากกว่านี้หรืออาจจะต้องใช้ มอเตอร์เกียร์นะฮะเดี๋ยวผมจะลองใช้มอเตอร์เกียร์ดูนะครับว่า มันจะมีกำลังในการดึงไหวไหม ถ้าท่านผู้ชมนะครับดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยนะครับหรืออยากจะพูดคุยซักถาม เกี่ยวกับ stepper motor เกี่ยวกับการประกอบโครงงานหรือการทำโครงงานนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง JumeDIY กันด้วยครับผมสวัสดีครับ